สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะจะมีสัมภาษณ์พิเศษคุณหมูหวาน ซึ่งใครๆก็รู้ในนามของนักร้องอีสาน เราจะมาถามคุณหมูหวานว่าทำไมคุณหมูหวานถึงชอบภาษาไทย แล้วก็คุณหมูหวานเรียนภาษาไทยที่ไหนคะ
โอ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับอ๋อคุณตุ๋มอ่าที่จริงผมชอบวัฒนธรรมไทยมากๆนะครับ และประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมเป็นครู และอยากเรียนภาษาไทย แต่ว่าอืมต้องทำงานมากนะ และไม่มีโอกาสเรียนภาษาไทยนะครับ แต่ว่าประมาณ สิบสี่ ปีที่แล้ว ผมคิดว่าอ้อเรียนแบบซีดีนะครับ แต่ว่าพูดไม่ชัดและไม่เข้าใจเยอะ และผมคิดว่าโอเค ถ้าอยากพูดภาษาไทยชัด ต้องเรียนแบบไทยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอืมมีมีครูเธอชื่ออ่าพี่นุช
ที่อยู่ประเทศอังกฤษใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าเธอมาจากที่จันทบุรีนะครับ
ค่ะ
และเขาพูดอ่าภาคกลางใช่ไหมครับ มีสำสำเนียงภาคกลางนะครับ
ใช่ ค่ะ
และเธอเอ่อท่านเรียนแบบไทยปหนึ่งปสองปสามและและอื่นๆ และผมคิดว่าถ้าอยากพูดชัดต้องเขียนด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าแล้วก็เรียนพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมครับ และร้องเพลงด้วยนะกอเอ้ยกอไก่ขอไข่ใช่เลย
เหรอคะ โอเค
น่ารัก และส่วนมากนะครับฝรั่งไม่เข้าใจว่าภาษาไทยมีเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ ไม่เข้าใจว่ามีมีสระสั้นและมีสระยาวนะครับและพูดไม่ชัดเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าผมอยากเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนสระสระอะสระอาสระอิอืม
ค่ะอยากจะพูดให้ชัดในสำเนียงที่บอกว่า like กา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 
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ซึ่ง
รู้รู้แล้วและต้องเรียนเกี่ยวกับไม้เอกไม้โท
ไม้โทไม้จัตวา
ไม้ตรีไม้จัตวาใช่และประมาณสิบปีที่แล้วเรียนที่มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ คือมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์และแอฟริกาศึกษา
ค่ะ ค่ะ
เรียนปริญญาตรีภาษาไทย และผมคิดว่าถ้าอยากเข้าใจเยอะต้องเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย
ใช่ค่ะ
ประวัติศาสตร์ไทยภูมิศาสตร์ไทย
ค่ะ
และอื่นๆนะครับ และต้องคุยกับเพื่อนๆด้วยนะใช่ใช่ใช่
ค่ะ เกี่ยวกับพุทธศาพุทธศาสนา พุทธศาสนาเราเราเรียนด้วยไหมคะ
ใช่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 
ใช่ไหมมีน่า ใช่ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปการเรียนภาษาไทยของคุณเดวิดนะคะ แล้วทีนี้มันจะมีคำถามอีกคำถามหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งสาวไทยนี่อยากจะรู้ค่ะว่า คุณเดวิดเนี่ย แต่งงานหรือยังมีมีมีภรรยาหรือยังคะ
ยังยังยังไม่มียังไม่ได้แต่งงานนะครับแต่ว่าในข่าวในประเทศไทย
ใช่ค่ะดิฉันเห็นค่ะ
มีผู้หญิงบอกว่าใช่อ๋อเขาพูดชัดเพราะว่ามีภรรยาใช่ไหมครับและภรรยาสอนพี่พี่หมูหวาน
มี ใช่ค่ะ
พูดภาษาไทยแต่ว่านี่ผิดนะครับน่ารักแต่ว่าผิด
ค่ะ มีแฟนไหมคะ
อืมไม่มีแฟนนะครับคนโสดแต่ว่าในช่วงเวลาอืมห้าปีผ่านมา
ค่ะ
มีมีคู่หูในประเทศไทย แต่ว่าอืมปัจจุบันนี้ไม่ไม่มีแฟนนะ
ไม่มี
ผมพูดชัดเพราะว่า <coughs> เรียนหนักที่มหาวิทยาลัย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเดวิดเนี่ยหมูหวานเนี่ยมีเพื่อนคนไทยที่อังกฤษนี่เยอะมากนะคะไม่แปลกใจเลยที่เขาจะสามารถที่จะพูดไทยได้ชัด
ใช่
อ่านออกเขียนได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญ ร้องเพลงไทยได้เป๊ะมากโดยเฉพาะเพลงอีสาน
ขอบคุณมากนะครับ
นะคะขอบคุณค่ะคุณเดวิดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ อ่า